รีโว้ตัวเตี้ยเครื่อง 2.4 6 เกียร์ อาการก่อนมาคันนี้เป็นไงบ้างคะพี่
อาการคลัตช์ลื่นแล้วแข็ง
คลัตช์ลื่นแล้วก็คลัตช์แข็งรถไม่มีกำลัง เข้าเกียร์ยากไหม
ใช่ เข้ายาก
ตอนแรกที่มาเนาะ
ใช่อันนี้เข้าง่ายแล้ว
ตอนนี้หลังยกนะคะ ความนิ่มเป็นไงบ้างต่างจากเดิมเยอะไหม
โอ้ คลัตช์สองชั้นแต่นิ่มกว่าคลัตช์เดิมอีก
ก็คือพี่เคยไปใส่ที่อื่นมาแล้วใส่หวีสองชั้นมาแล้วผิดหวัง
โอ้ ใช่
มันแข็งไปอ่ะ
มันแข็ง มันแข็ง มันแข็งปวดขาเลยล่ะอันนี้นิ่มเลย
ก็เลยอยากมาลองหวีสองชั้นร้านนี้
ใช่
เป็นไงบ้าง นิ่ม
โอ้นิ่มนิ่มเลย
นิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ
นิ่มเยอะเลยนิ่มกว่าคลัตช์เดิมคลัตช์ standard อีก
มีเสียงดังไหม
ไม่ดังไม่ดัง
เข้าเกียร์ง่ายไหมคะไหนลอง
ไม่ดัง อ่า
เหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าดูทุกเกียร์เลยค่ะพี่
เข้าได้ง่ายเข้าทุกเกียร์ง่าย
สั่นไหมคะ ลองเดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าไปสุดเลยค่ะพี่ แล้วก็ถอยหลังมา
ไม่สั่นนะ
โอเคค่ะพี่ อันนี้คันที่สองแล้วใช่ไหม
อันนี้ฝากำลังขึ้น
ค่ะ <laughs> มีสองชั้นนะคะ ทดสอบความนิ่มหน่อย โอเคค่ะช่าง การันตีใช่ไหมคะ ลูกค้า <laughs> ไปไหนแล้ว วันนี้ลูกค้าเจ้าของเดียวกันนำมายก3 คันนะคะ กลัวว่าหวีสองชั้นจะแข็ง
โอเคพี่ โอเคแล้ว
โอเคค่ะพี่
เขามาลองดูที่ยวบเหมือนเดิมนะ ไม่มันยวบมันตื้นไง
อยากให้ลองใช่ไหมคะ ไม่ผิดหวังนะ
อ่า
ตอนแรกเจ้าของรถก็กลัวจะผิดหวังเหมือนกันอะ